สนับสนุนรายการโดย บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ การแข่งขันอาคารอนุรักษ์พลังงานครั้งแรกของประเทศไทยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันเข้าพรรษานะคะพาท่านผู้ชมไปดูการทำบุญด้วยการจุดประทีปโคมไฟบูชาพระบรมธาตุเจดีย์กันนะคะด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะท่านผู้ชมคะมีคนกลุ่มหนึ่งนะคะเขารวมตัวกันเป็นเครือข่ายภาคประชาชนร่วมกับอาสมพลังงานออกให้ความรู้เรื่องพลังงานแสงอาทิตย์นะคะแล้วก็นำไปถวายกับวัดต่างๆที่อยู่ไกลๆตามชนบทค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าตรงปทุมธานีนี้เองค่ะซึ่งที่นี่นะคะเป็นหนึ่งในที่ฝึกอบรมปฏิบัติการเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์มีทั้งพระมีทั้งประชาชนเป็นจำนวนมากนะคะมาเรียนรู้ก่อนที่จะลงพื้นที่ไปปฏิบัติจริงในต่างจังหวัดค่ะเราพาท่านผู้ชมมาคุยกับผู้ที่ริเริ่มโครงการนี้นะคะอาจารย์นันท์ภักดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะค่ะอาจารย์คะที่นี่เนี่ยสอนอะไรบ้าง
สวัสดีครับ ครับคือเราสอนโซลาร์เซลล์ จากเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายตั้งแต่พื้นฐานเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นตั้งแต่เรื่องไฟฟ้าเบื้องต้นง่ายๆเลยวิธีการวัดมิเตอร์แล้วก็พื้นฐานของแผ่นโซลาร์เซลล์
อืม อืม
ว่าทำงานยังไงนะครับเราสอนจากของจริงนะครับแล้วให้ปฏิบัติจากของจริงทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะอย่างนี้แสดงว่ารู้ตั้งแต่ว่าโซลาร์เซลล์มันคืออะไรแล้วมันได้ไฟฟ้ามาจากโซลาร์เซลล์ได้อย่างไร
มันได้มายังไงรู้กลไกรู้ที่มาที่ไปของมันทั้งหมดเลยเจาะลึกอย่างง่ายนะครับให้เข้าใจง่ายๆ
อืม ค่ะ งั้นอาจารย์ช่วยพูดให้ฟังง่ายๆหน่อยสิคะว่ามันได้ไฟฟ้าจากเจ้าแผงโซลาร์เซลล์ยังไง
ครับจริงๆแล้วพื้นฐานเนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ยคือทำจากซิลิคอนนะครับซิลิคอนนี้ก็ทำจากทราย
ค่ะ
นะครับถ้าเราทำทรายให้บริสุทธิ์ระดับความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ฉาบไว้ด้วยฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสก็คือสารเรืองแสง
อืม
ที่อยู่ในหิ่งห้อยนะครับคือสารเรืองแสงฟอสฟอรัสเนี่ยฉาบฟอสฟอรัสฝั่งหนึ่งแล้วก็ฉาบโบรอนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กๆแค่ไหนก็ตามนะครับถ้าโดนแสงปุ๊บมีกระแสไฟฟ้าไหลทันทีเลย
คือพอมีแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยแล้วมีแสงอาทิตย์มาตกกระทบเนี่ยก็จะได้ไฟฟ้าออกมา
ได้ไฟฟ้าเลยครับจะแผ่นเล็กแผ่นน้อยชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็มีหมดเลย
ปกติแล้วกลุ่มคนกลุ่มไหนที่มาเรียนรู้บ้างคะ
ก็เป็นประชาชนที่สนใจทั่วไปนะครับ
แต่สงสัยค่ะอาจารย์ว่าสังเกตจากแผงโซลาร์เซลล์ด้านหลังเนี่ยค่ะอาจารย์เป็นแผงที่ชำรุดแล้ว
ครับ
ทำไมต้องเอาชำรุดแล้วมาใช้
คือถ้าของดีๆมันก็แพงแผ่นชำรุดเนี่ยซึ่งทั่วโลกตอนนี้เราดูจากจำนวนโรงงานและปริมาณของที่เสียนะครับทั่วโลกขณะนี้นะครับจะมีอยู่ปีหนึ่งประมาณสองล้านแผ่น
โหสองล้านแผ่น
สองล้านแผ่นนะครับเราพยายามหามาที่จะเอามาในราคาจริงๆมันจะไม่มีราคาพวกนี้เป็นขยะนะครับ
อืม
ขยะแต่ว่ามีค่าณวันนี้เนี่ยเราสามารถซ่อมแผ่นที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าออกเลยกระแสไฟฟ้าเป็นศูนย์เนี่ยสามารถซ่อมจนกระทั่งออกมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับ
อืมคือท่านผู้ชมคะต้องบอกว่าพอแผ่นโซลาร์เซลล์มันชำรุดมากๆเนี่ยมันทำให้ไม่สามารถมีกระแสไฟฟ้าออกมาได้
ครับ
พอไม่มีกระแสไฟฟ้าแล้วเนี่ยอาจารย์เอามาทำอย่างไรให้มันเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมา
ทีนี้วิธีซ่อมนะครับก็คือแผ่นใหญ่ๆที่บอกว่าแผ่นเล็กๆแผ่นน้อยๆนี่มีไฟหมดแต่ว่าแผ่นใหญ่ที่มันแตกเนี่ยมันก็แตกแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
อ่า
มันก็ไม่ถึงกันนะครับ
ก็ต้องมาเชื่อมมัน
ทีนี้วิธีทำวิธีซ่อมเราคือเราเจาะให้ถึงเนื้อมันนะครับถึงเซลล์มันแล้วก็ต่อต่อเข้าด้วยกันนะครับการซ่อมนี่เราใช้ของบ้านๆนะครับเริ่มตั้งแต่หินเจีย
อืม อ่า
ซึ่งแต่ละหมู่บ้านนี่มีแน่นอนแล้วหินเจียแล้วใบตัดกระเบื้อง
อ่า
ใบตัดกระเบื้องใบตัดหลังคานะครับเอามาตัดกระจกตัวนี้ได้
อ่า ตัวเจียนี่คือเจียเพื่อ
เจียเพื่อเจาะกระจกเจาะไปถึงเซลล์นะครับเจาะกระจกเจาะยางลงไปถึงเซลล์
อ่า
พอเจาะเสร็จเราก็ใช้สิ่วขูดขูดขูดเอาตัวเป็น อี วี เอ ที่เป็นตัวรับพลาสติก lining อยู่ข้างในออกแล้วพอขูดเสร็จแล้วเราก็จะเจอชั้นเงินพอเจอชั้นเงินปุ๊บ ชั้นเงินก็จะสกปรกนะครับแผ่นที่เสียเนี่ยเราก็ใช้ยางลบลบพอลบเสร็จเราก็ใช้อลูมิเนียมฟอยล์เอามาต่อเซลล์อลูมิเนียมฟอยล์นี่เป็นของบ้านๆอีกนะครับซื้อได้ตามตลาดทั่วไปแม้แต่บนดอยก็มี
อ่า อาจารย์เหมือนที่ปะหม้อเลย ปะตุนหม้อ
เป็นตัวป่าหม้อป่าไหกระทะครับ
อ๋อ
ม้วนหนึ่งประมาณแปดสิบบาทนี่ยาวประมาณร้อยเมตรนะครับทำได้เยอะแยะเลยนะครับเอามาตัดต่อตัวนี้นำไฟฟ้าได้โชคดีนะครับว่าโซลาร์เซลล์ที่บริษัททั่วโลกผลิตเนี่ยใช้อลูมิเนียมเป็นขั้วไฟฟ้า
อ่า อืม
อลูมิเนียมสัมผัสกับเงินได้เราก็เอาอลูมิเนียมกาวตัวนี้มาแต่ว่าเวลาแปะลงไปแล้วเนี่ย กาวจะไม่นำไฟฟ้าเราก็ใช้เทคนิคใหม่นะครับใช้ลูกกลิ้งพิเศษ
ลูกเก้งจาก
ทำจากไฟแช็กจุดบุหรี่ครับ
โอ้ไอตรงตรง
ที่ทิ้งแล้วไอ้ตรงที่มันเป็นลายๆนะฮะเอามาถูถูถูเนี่ยพอถูเสร็จแล้วก็จะเกิดลอนๆขึ้นมาก็จะนำไฟฟ้าได้
ตรงที่กดไฟแช็ก
แค่นี้เองนะครับมีกาวมีตัวนำไฟฟ้าไอ้ตัวแหลมๆก็จิ้มไปถึงเงินนะครับแล้วก็เอาโพลียูเรเทนเป็นเป็นซิลิโคนที่มีอยู่ตามตลาดทั่วไปนะครับเอามาซีลปิดกันความชื้นเข้า
อ๋อ อ๋อ
แค่นี้จบแล้วครับ
คือก็จะได้แผ่นโซลาร์เซลล์ที่นำไฟฟ้าได้
ทั้งแผ่นมันต่อถึงกันหมดจากที่มันขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยจับชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาต่อกัน
อืม
เพราะฉะนั้นแผ่นแทบจะไม่เสียเลยครับมันเสียตรงไหนมันต่อให้หมดทั้งแผ่นเลยเนี่ยเราก็ได้ไฟเต็มที่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของแผ่นจริง
ของของแผ่นจริงครับ
โอ้โห
ซึ่งเราทำราคาค่าใช้จ่ายในการซ่อมนะครับชิ้นหนึ่งเนี่ยครับค่าอุปกรณ์ในการซ่อมประมาณยี่สิบบาท
อืม
นะครับที่เราประเมินดูนะครับอุปกรณ์วัสดุข้อต่อสายไฟเนี่ย
อาจารย์ เวลาที่อาจารย์เอาแผ่นที่มันชำรุดแล้วแบบนี้เนี่ยที่เป็นรอยบ้างชำรุดแล้วแบบนี้เอามาซ่อมแล้วก็ใช้งานได้จริงเนี่ยมันถูกกว่าแผ่นโซลาร์เซลล์จริงๆแค่ไหน
ประมาณมากกว่าสิบเท่า
ถ้าเกิดแผ่นโซลาร์เซลล์ร้อยบาทแผ่นนี้แค่สิบบาท
สิบบาทครับ
แต่ที่สำคัญอาจารย์มันจะใช้ได้ยาวนานแค่ไหนอายุการใช้งาน
คือจากเทคนิคที่เราพัฒนาวิธีการซ่อมนะครับซึ่งเราก็เป็นวิศวกรเรารู้แนวทางอยู่แล้วว่าไอ้ระบบการข้อต่อสายไฟนะครับข้อต่อขั้วเนี่ยเราใช้เทคนิคไฟฟ้าเลยครับคือใช้ข้อต่อที่เป็นเต๋าต่อสายมีตัวทองเหลืองนะครับมีข้อต่อมีน็อตบีบนะครับซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยใช้งานทั่วไปกับระบบไฟฟ้ากำลังซึ่งอายุการใช้งานของข้อต่อพวกนี้เกินยี่สิบปี
อาจารย์นอกจากจะซ่อมแผงโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยมันต้องมีแบตเตอรี่ที่เก็บพลังงานด้วยใช่ไหม
ครับ ทีนี้ไอ้แบตเตอรี่เนี่ยถ้าให้ชาวบ้านไปซื้อแบตเตอรี่มาใหม่ๆเนี่ยหมดเงินอีกแล้ว
แพง
แพงอีกแล้วครับ
อืม
สองพันสามร้อย สองพันห้าร้อย ทีนี้เราก็หาวิธีหาวิธีเนี่ยวิธีนี้ได้มาจากพังโคนนะครับจากทะเลทองพังโคนเนี่ยเขาเคยล้างแอร์แล้วเขาใช้น้ำยาล้างห้องน้ำไปล้างแอร์ทดลองกันมาประมาณ สองถึงสามร้อย ลูกแล้วตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ที่ทิ้งไว้จมโคลนจมดินทิ้งไว้ห้าปีสิบปีที่ไฟไม่ออกแล้วเนี่ยเอามาล้างน้ำร้อนและล้างด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำ นะครับ สามสี่ ครั้งแล้วก็เอาไปเติมกรดใหม่ชาร์จไฟใหม่
โอ้
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอามานะครับสมมติเอามาสิบลูกเนี่ยโอกาสที่ใช้ได้คืนเนี่ยประมาณเก้าลูก แล้วก็เอาไปใช้กับโซล่าได้
อืม เอาละเป็นอันว่าอาจารย์มีแบตเตอรี่ที่เอาของเก่ามาใช้
ครับ
มีแผ่นโซลาร์เซลล์ที่ชำรุด
เก่าอีกแล้วครับ
เอามาซ่อม
ครับ
ได้แล้วสองอย่างนะคะจากโซลาร์เซลล์ของอาจารย์เนี่ยเอาไปดูทีวีพัดลมชาร์จมือถือได้ด้วยเหรอคะ
คือขบวนการเนี่ยนะครับขั้นตอนเริ่มต้นที่เราทำเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราใช้ระบบไฟแค่สิบสองโวลต์นะครับเป็นวงจรสิบสองโวลต์ใช้ปกติเหมือนใช้ในรถหลอดไฟก็สิบสองโวลต์อุปกรณ์ทีวีก็เป็นสิบสองโวลต์หมดแต่ณวันนี้นะครับเราเพิ่งได้ความรู้ใหม่จากศาสตราจารย์ดรชิมาดะจากโตเกียวแลบนะครับมาให้ความรู้เราที่ราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตสวนหลวงแม่ริมเมื่อประมาณธันวาคมปีที่แล้วนี่เองนะครับ
ค่ะ
ดรชิมาดะบอกว่าระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นทีวีวิดีโอจานดาวเทียมชาร์จมือถือชาร์จแบตชาร์จกล้องทั้งหมดนี้นะครับตั้งแต่สิบห้าปีถึงปัจจุบันนี้เขาเรียกวงจร switching วงจร switching สามารถใช้ไฟกระแสตรง ดี ซี จากโซล่าได้ทันทีเลยแต่ตั้งแต่หนึ่งร้อยโวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์
ใช้เป็น ดี ซี ได้เลยผ่านอินเวอร์เตอร์เลย
ไม่ต้องแปลงไฟเลยครับเอาไฟตรงไปเลยนะครับ
อาจารย์อย่างทีวีที่เปิดดูในขณะนี้เห็นในภาพเนี่ยอันนี้คือใช้ไฟฟ้ากระแสตรง
ครับ ใช้ไฟฟ้ากระแสตรงจากแบตอะไรรู้ไหมครับแบตรถเด็กเล่นก้อนละสิบบาทครับเราเอามาต่อสิบลูกก็เปิดทีวีได้แล้วครับ เป็นไฟ ดีซี
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์
ค่ะ
ทีนี้ถ้าใหญ่กว่านี้อีกนะฮะเอามาต่อยี่สิบลูก ก็จะเป็นไฟ ดี ซี สองร้อยสี่สิบโวลต์เปิดหลอดนีออนบัลลาดอิเล็กทรอนิกส์ได้
อืม
เปิดหลอดตะเกียบได้
อาจารย์คะอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยขนาดประมาณสักกระดาษ เอ สี่ เนี่ยอาจารย์เอามาชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้เหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
มันทำยังไงคะ
ก็คือแผ่นเล็กๆมีไฟนะครับเราก็สอนเด็กๆให้ต่อแถบอลูมิเนียมขึ้นมาให้ได้โวลต์สิบสองเซลล์สิบสองโวลต์นะครับเอามาชาร์จ แต่ว่าก่อนที่จะชาร์จแบตมือถือเนี่ยเราไปแปะติดกับชาร์จกับแบตรถเด็กเล่นก่อนนะครับ
อ๋อคือเราต้องมีแบตเตอรี่สำรองที่ติดอยู่ด้านหลังไปตากแดดไว้
ครับ ครับโทรศัพท์เก็บไว้กับตัวครับเดี๋ยวหาย
อ่ะพอตากแดดไว้แล้วเสร็จแล้วพอได้พลังงานที่สะสมในแบตเตอรี่เนี่ยก็เอามาชาร์จโทรศัพท์มือถือ
เอามาเสียบชาร์จในร่มได้เลยครับ
อันนี้ไอเดียนี้ดีนะ
นอกจากที่เราจะชาร์จมือถือได้ยังเปิดพัดลมได้ครับ
อืม
เปิดพัดลมให้เย็นได้เปิดไฟได้เปิดหลอดไฟได้นะครับเรามีหลอด แอล อี ดี สามเม็ดเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดนี่อุปกรณ์ชาร์จพวกนี้นะครับลงทุนประมาณยี่สิบบาทครับ
อื
วัสดุ
ม
วัสดุเก่าๆถูกๆนี้นะครับ
ค่ะอาจารย์แล้วไปทำบุญเห็นบอกว่าไปทำบุญที่วัดป่าหลายๆที่เลยมีทั้งสกลนครขอนแก่นมหาสารคาม
ครับ ครับ
นะคะไปบูชา พระบรมธาตุเจดีย์
ครับคือแนวคิดที่ว่าหลังจากที่เรารู้แล้วว่าระบบโซลาร์เซลล์นี้ทำง่ายแล้วนะครับระบบแปลงไฟก็ทำง่ายแล้วแล้วเราพบว่าพระบรมธาตุเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระอรหันต์แล้วพระเกจิอาจารย์ทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยกลางคืนที่แต่ละวัดไม่กล้าเปิดไฟครับ
เพราะว่า
เพราะว่าค่าไฟเดือนหนึ่งสามสี่พันบาทตรงนี้ครับ
อ๋อคือถ้าเกิดใช้ไฟฟ้าหลวงเนี่ยมันก็เปลืองมันก็แพง
หลวงพ่อไม่กล้าเปิดไฟครับมืด
อ๋อ
มืดทุกวันนะครับมืดทุกวันเฉพาะวันเวียนเทียนที่เปิดเราก็อยากจะว่าเราอยากจะบูชาปฏิบูชากะว่าจะบูชาสักยี่สิบปีนะครับก็เลยรวบรวมผู้คนไปช่วยกันทำบุญนะครับ
อืม
ทำบุญโดยการเอาแบตเตอรี่เก่าๆที่มีอยู่เก่าแค่ไหนก็ได้เอาไปถวายวัดเราก็จะช่วยกันเรียนรู้นะครับจุดที่เราไปทำเนี่ยไม่ใช่เราไปทำให้นะครับเราเอาครูฝึกไปแล้วชาวบ้านประชาชนนักเรียนมาอย่างที่วัดป่าศรีจำปาชนบทที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับอันนี้เริ่มโดยท่านปลัดสุรชัยขันชัยภูมินะครับแล้วก็ประชาชนจากอำเภอพังโคนก็มาร่วมกันนะครับแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ อืม
นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอีสานจังหวัดขอนแก่นแล้วก็วิทยาลัยราชมงคลอีสานนะครับทั้งหมดนี้มาช่วยกันทำใช้เวลาสามวันนะครับเราติดตั้งระบบพวกนี้ติดแผงซ่อมแผงติดแผงซ่อมแบตล้างแบตแล้วต่อระบบ
ค่ะ
แต่ข้อดีคือว่าหลอดไฟเดิมโคมไฟเดิมที่มีอยู่พระเจดีย์ไม่ต้องรื้อไม่ต้องย้ายสายเลยใช้ของเดิมหมดเพียงแต่ว่าสับคัทเอาท์เข้าเป็นระบบไฟ
อืม ค่ะ
ดี ซี ทุกอย่างใช้ได้หมดเหมือนเดิมนะครับที่พังโคนนี่เราได้หลอดไฟแปดสิบดวงเป็นหลอดตะเกียบนะครับแล้วก็หลอดนีออนฟลูออเรสเซนต์อีกสว่างทั้งคืนนะครับ
อ๋อ ค่ะ แสดงว่าสิ่งที่อาจารย์ให้เนี่ยบอกว่าคือไม่ได้ไปถวายทั้งหมดชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันเรียนรู้แล้วก็ซ่อมแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวซ่อมแบตเตอรี่
ครับ ซ่อม ใช่ครับ
แล้วก็เอามา
ติดตั้งเดินระบบเลยครับ
ได้ไฟฟ้าใช้
ได้ไฟฟ้าใช้สว่างทั้งคืน
โอ้ อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยสว่างทั้งคืนนี่คือแปดสิบดวง
ครับแปดสิบดวงที่นอกจากที่จะติดที่พระบรมธาตุเจดีย์แล้วกุฏิหลวงปู่คำข้างหลังนะครับเป็นกุฏิอนุสรณ์หลวงปู่คำก็สว่างทั้งคืนเหมือนกันนะครับ
อืมจากตัวโซลาร์เซลล์ที่ชำรุดแล้วนี่นะคะ
ครับผม
อ๋ออันนั้นคือที่จังหวัดสกลนคร
ครับแล้วก็เราก็จะไปจังหวัดอื่นๆอีกนะครับแต่ว่าแต่ละที่ก็จะมีเขาเรียกว่ามีแกนนำมีเป็นเจ้าภาพนะครับอย่างที่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็จะมีโรงแป้งมันสงวนวงนะครับสงวนวงอุตสาหกรรมแป้งมันที่อยู่ตรงหนองบัวสลานะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็ไปทำไว้ที่วัดหนองบัวสลาเลยนะครับจะเห็นว่าเราก็ไปซ่อมแผงซ่อมแบตกันนะครับแล้วก็ติดไว้ที่ศาลาวัดแล้วก็ทำไฟสว่างรอบวัดหมดเลยนะครับก็ไม่ต้องเสียค่าไฟแสงสว่างอีก
ค่ะ ท่านผู้ชมครับฟังอย่างอาจารย์บอกเนี่ยเหมือนทอดผ้าป่าเลยนะ
ก็คล้ายๆทอดป่า
เพราะว่ามีชาวบ้านมีทั้งนักเรียนมีทั้งชุมชนนั้นเนี่ยเข้ามาร่วมมือร่วมใจกัน
มาช่วยแรงกันเอาของเก่าๆมาเอาเสร็จเอาเหล็กฉากมาเอาสายไฟมาเอาแบตเตอรี่เก่ามาใครมีแผงโซล่าก็เอามาซ่อมได้
อ่ามาลงแรง อืมค่ะอันนี้คือทำไปกี่ที่แล้วคะอาจารย์
โอ้ตอนนี้ก็ยังก็มีวัดวัดที่ขอนแก่นนะครับมหาวิทยาลัยอีสานก็ไปทำวัดป่าที่ขอนแก่นด้วยระบบทำง่ายๆก็คือว่าใช้ ใช้แผงโซล่าเล็กๆเนี่ยแหละครับแล้วก็หลอด แอล อี ดี เล็กเนี่ยวัดป่าระบบง่ายๆไฟน้อยๆนะครับก็ทำกระจายไปทั่วได้เป็นระบบเล็กๆใช้แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์เล็กๆเอามาต่อได้
ตั้งเป้าอาจารย์คิดว่าจะทำสักกี่วัดคะ
คือตอนนี้ที่ตั้งอธิษฐานไว้นะครับอธิษฐานจิตไว้ว่าภายในปีนี้นะครับเป็นปีที่เราจะสร้างบุญกันยิ่งใหญ่นะครับเราจะทำให้ได้ร้อยวัดภายในปีนี้ ทีนี้ตอนนี้เราทำไปได้ประมาณ สามสี่ วัดแล้วนะครับก็มีวัดป่าหนองหลุบของมหาวิทยาลัยอีสานนะครับที่ขอนแก่นแล้วก็วัดป่าประชาเจริญธรรมที่นาดูนมหาสารคามนี่เราก็ไปช่วยท่านไว้นะครับแล้วก็วัดป่าที่ศรีเมืองใหม่อีกที่หนึ่งนะครับทีนี้โปรแกรมถัดไปเนี่ยนะครับวันวันนี้วันเข้าพรรษานะครับวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยเราจะไปทำที่วัดป่าหลวงปู่ชานะครับที่ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับตรงนี้เป็นเนินเขาเป็นเจดีย์ที่ครอบ พระพุทธบาทนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นี่สนับสนุนแล้วก็นำทีมโดยกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลไทยรุ่งเรือง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยเราก็จะไปวัด วัดพยัคฆารามที่ศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นพระบรมธาตุเจดีย์แล้วก็พระอนุสาวรีย์พระนเรศวรมหาราชที่วัดนี้ด้วยนะครับ
วันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะที่คุยกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะค่ะนี่ก็เป็นสิ่งดีๆที่เรานำมาฝากกันนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมา update ในแวดวงพลังงานค่ะ
พลิกทุกข์เป็นสุขเริ่มที่ใจรู้จักพอมาร่วมพลิกใจกับปตท
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
เทสโก้โลตัสเราใส่ใจคุณ
ถ้าวันนี้คุณเป็นคนใช้รถคุณเห็นเหมือนผมไหม ผมเห็นสิ่งแวดล้อมปลอดภัยไร้มลพิษยิ้มให้ผมทุกวัน
เห็นเศรษฐกิจดีจากลดการนำข้าวน้ำมันดิบ
เห็นการสร้างรายได้
เห็นค่ะว่าไม่มีปัญหา
เห็นผมเห็นด้วยรถดีเซลใช้ได้เลย วันนี้เราเห็นแล้วว่าคนไทยมั่นใจในน้ำมันดีเซลที่มีส่วนผสมของไบโอดีเซล ช่วยชาติช่วยคุณ
พาท่านผู้ชมไปดูการมอบรางวัลอาคารและบ้านที่ได้รับรางวัลฉลากอนุรักษ์พลังงานค่ะ
เจ้าของอาคารและบ้านพักอาศัย ห้าสิบแปด หลังที่ผ่านการคัดเลือกภายใต้โครงการอนุรักษ์พลังงานในอาคารโดยการติดฉลากได้รับมอบฉลากอาคารอนุรักษ์พลังงานจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานโดยมีท่านปลัดกระทรวงพลังงานท่านนคุณสิทธิพงศ์เป็นประธานในพิธีค่ะโครงการนี้เป็นหนึ่งในมาตรการในการรณรงค์ให้เจ้าของอาคารเจ้าของบ้านพักอาศัยผู้ประกอบการผลิตวัสดุอุปกรณ์ผู้ซื้อหรือผู้เช่าอาคารได้เกิดความตระหนักถึงคุณค่าและความจำเป็นของการอนุรักษ์พลังงานรวมถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมปลัดกระทรวงพลังงานบอกว่าปีนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการ สี่ ร้อยแปดสิบเจ็ด หน่วย และมีบ้านและอาคารที่ก่อสร้างเสร็จแล้วผ่านการประเมินผล ได้รับการติดฉลาก ห้าสิบแปด หน่วย ซึ่งทุกรายที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับคำแนะนำการออกแบบการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานจากผู้เชี่ยวชาญด้วยค่ะ
สำหรับปีนี้ก็มีอาคารนะครับและที่พักอาศัยเนี่ยมารับทั้งสิ้น ห้าสิบแปด อาคารด้วยกันนะครับ เราก็แบ่งระดับของรางวัลเป็น ฉลากเป็นสามระดับด้วยกันนะครับ คือระดับดีเด่นนะครับ ระดับ ดีมากและระดับดีนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าในเรื่องของผู้ที่รับรางฉลากเนี่ยนะครับ ก็เป็นเจ้าของอาคารที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ดำเนินการนะครับอนุรักษ์พลังงานได้ดีกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ก็อยากจะขออนุญาตว่าวัตถุประสงค์ของงานวันนี้ก็คืออยากจะเป็นโครงการที่ให้เจ้าของอาคารนะครับได้ทราบถึงโครงการนี้แล้วก็ได้เข้าร่วมในการดำเนินการอนุรักษ์พลังงานนะครับ ซึ่งก็จะเกิดประโยชน์กับประเทศในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน แล้วก็การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ นอกนี้แล้วก็ยังเป็นเรื่องของการรักษานะครับคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่องของการประหยัดเงินในกระเป๋าอีกส่วนหนึ่ง
มูลค่าในการก่อสร้างบ้านและอาคารทั้ง ห้าสิบแปด หน่วยนี้ คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท มีการใช้จ่ายในการติดตั้งอุปกรณ์ประสิทธิภาพสูง มูลค่ากว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการก่อสร้าง เมื่อเทียบกับผลการประหยัดของบ้านและอาคารเหล่านี้จะประหยัดได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคิดเป็นมูลค่ากว่า ห้าสิบห้า ล้านบาทต่อปี ซึ่งต้องถือว่าเป็นการลงทุนน้อยมากในการเลือกใช้อุปกรณ์ประสิทธิภาพสูง เมื่อเทียบกับผลการประหยัดในระยะยาวค่ะ
พาท่านผู้ชมไป update ในแวดวงพลังงานกันค่ะ
เมื่อจุดหมายปลายทางของโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียง อยู่ที่การสร้างองค์ความรู้เศรษฐกิจพอเพียง ให้เกิดขึ้นในชุมชนอย่างยั่งยืน หลังจากที่ได้คัดเลือกตำบลเข้าร่วมในโครงการแล้ว เจ้าหน้าที่ปตท.และกลุ่มภาคีเครือข่าย ก็ลงมือศึกษาเก็บข้อมูล และวิเคราะห์ปัญหาต่างๆร่วมกับชุมชน เพื่อกำหนดเป็นเป้าหมายในการดำเนินงาน ให้มีทิศทางเดียวกัน แปด เป้าหมาย ได้แก่การวิเคราะห์ชุมชน การศึกษาทักษะชุมชน ทรัพยากรหมู่บ้าน พลังงานชุมชน สิ่งแวดล้อมและสุขภาพ กองทุนโรงเรียน ครูนักเรียน และพัฒนาจิตใจ และเมื่อห้องเรียนของโครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียง ได้เริ่มต้นและขับเคลื่อนไปข้างหน้า จนนำไปสู่การทำให้แต่ละตำบล รู้จักตัวตนของชุมชน และรู้ว่าชุมชนของตนมีอะไรเป็นจุดเด่น ที่จะพัฒนาต่อยอดให้มีความยั่งยืนได้แล้ว อีกสิ่งสำคัญที่คนในชุมชนได้รับ เขาบอกเป็นเรื่องของการสร้างคน
ปตทจะพูดอยู่เสมอค่ะไม่เอาเงินนำหน้าจะมาสร้างขบวนการเรียนรู้ให้คณะกรรมการและครัวเรือนอาสาของเราค่ะสร้างคนด้วยค่ะทางตำบลนำบอนเมื่อก่อนอย่างดิฉันจะเป็นชาวบ้านธรรมดานะคะ อาจจะพูดไม่เก่งตรงนี้มันเป็นความหนักใจมากค่ะเพราะว่าประสบการณ์ มานำเสนอคือมาเล่าประสบการณ์ให้คนอื่นฟังเนี่ยจะขยายความจะจะพูดไม่ได้เลยค่ะแล้วเราก็มาคิดมาปรับตัวเองอ่ะมาปรับ มาปรับแนวคิดตัวเองเราเราก็ต้องการคำพูดทุกคำพูดออกมาต้องพูดจากใจจริงเราอ่ะมันจะเป็นตัวของเราอย่างเงี้ยเราทำอะไรเราก็พูดอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะคนอื่นจะสื่อความหมายให้คนอื่นเข้าใจมากกว่าค่ะเนี่ยขบวนการต่างๆทางปตทหยิบยื่นมาให้รู้สึกว่ามันมีคุณค่าเหลือเกิน
ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ร่วมส่งเสริมสังคมไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดย Circle Living Prototype คอนโดมิเนียมแห่งแรกของเมืองไทย ที่สร้างวิถีชีวิตต้นแบบ ศูนย์ สอง หก ห้า สอง เก้า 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 นิตยสาร Energy Saving นิตยสารเพื่อคนคิดไกลใส่ใจพลังงาน
เมื่อตัวกับใจ ห่างชีวิตก็พลันเปลี่ยน
เพราะอยากเห็นใจมากมายของคนไทยกลับคืนสู่ความสุขอีกครั้งกระบวนการพลิกใจจึงเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ร่วมกันของปตท.และชุมชน
กลับคืนมาใหม่ ต้องเริ่มจากพลิกใจ ให้พอเพียง อยากให้ความสุข กลับคืน
วันนี้โครงการรักป่าสร้างคน แปดสิบสี่ ตำบลวิถีพอเพียงของปตท.และภาคีเครือข่ายได้พลิกใจชุมชนสำเร็จแล้วมากมายและจะเป็นแรงสำคัญที่จะร่วมสร้างสังคมที่ยั่งยืนต่อไป
ถ้าวันนี้คุณเป็นคนใช้รถคุณเห็นเหมือนผมไหม ผมเห็นสิ่งแวดล้อมปลอดภัยไร้มลพิษยิ้มให้ผมทุกวัน
เห็นเศรษฐกิจดีจากลดการนำข้าวน้ำมันดิบ
เห็นการสร้างรายได้
เห็นค่ะว่าไม่มีปัญหา
เห็นผมเห็นด้วยรถดีเซลใช้ได้เลย
วันนี้เราเห็นแล้วว่าคนไทยมั่นใจในน้ำมันดีเซลที่มีส่วนผสมของไบโอดีเซล ช่วยชาติช่วยคุณ
ไป update โครงการ Building Energy Award of Thailand หรือว่า บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ กันค่ะ พาท่านผู้ชมมา update โครงการ Building Energy Award of Thailand หรือว่า บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ที่สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์บริษัทอสมทจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้ผลิตสื่อวิทยุโทรทัศน์รับใช้สังคมไทยสู่ปีที่ หกสิบ แล้วค่ะได้ส่งอาคารที่ทำการแห่งนี้เข้าร่วมแข่งขันในโครงการสร้างขุมกำลังบุคลากรด้านการอนุรักษ์พลังงานสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ได้เปิดตัวโครงการ เอ็ม คอท Go Green เป็นการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้กับพนักงานมีการจัดบอร์ดอนุรักษ์พลังงานมีการนำนางสาวไทยมาเป็นทูตเพื่อรณรงค์เชิญชวนประชาชนร่วมกันประหยัดพลังงานด้วยค่ะผ่านสื่อวิทยุโทรทัศน์ในเครืออสมท มีการจัดทำสติ๊กเกอร์ติดตามจุดต่างๆแนะนำการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าจัดทำพื้นที่การใช้แสงสว่างแต่ละชั้นเปลี่ยนมาใช้หลอด แอล อี ดี และเพิ่มพื้นที่สีเขียวบริเวณรอบๆอาคารด้วยค่ะ
ทุกทุกสื่อครับจริงๆทุกสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อหลักจะเป็นสถานีโทรทัศน์วิทยุหรือสื่อใหม่ๆที่เราทำพวกช่องโทรทัศน์เคเบิลดาวเทียม สื่ออิเล็กทรอนิกส์เว็บไซต์อะไรต่างๆทุกวันนี้ก็ใช้ศักยภาพทุกสื่อที่เรามีครับในการก็มีการรณรงค์ให้ข้อมูลกับ พนักงานนะครับชาวสมทนะครับได้รับรู้รับทราบนะครับแล้วก็มีการรณรงค์กันภายในนะครับอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ มีการกำหนดพื้นที่ที่เราจะใช้ในการปรับปรุงแล้วก็เริ่มเอาระบบในการลดพลังงานเนี่ยเข้ามาใช้
ทำการติดตั้งชุด Chiller Plant Manager และจัดทำเวลาการทำงานของ Chiller ให้เหมาะสมกับโหลดการใช้งานทำการ balance น้ำใน Cooling Tower เพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้าในระบบเครื่องปรับอากาศติดตั้งชุดควบคุม เอฟ ซี ยู จากส่วนกลางเป็นการควบคุมการใช้งานเครื่องจ่ายลมเย็นช่วยในการบริหารการจัดการพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานสนับสนุนงบประมาณเจ็ดล้านบาทเพื่อปรับปรุงในครั้งนี้ค่ะ
มาถึงช่วงนี้นะคะมีเสื้อส่งรอยยิ้มจาก Energy Update นะคะมาฝากกันหกรางวัลด้วยกันนะคะสามท่านแรกที่ตอบถูกตามเบอร์โทรศัพท์นะคะ เอส เอ็ม เอส บนหน้าจอนะคะและอีกสามท่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท บี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ดอท เน็ต ค่ะคำถามสัปดาห์นี้ถามว่า
สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีได้รับเงินสนับสนุนเท่าไหร่ข้อหนึ่ง เจ็ดล้านบาทข้อสอง สามล้านบาท
วันนี้หมดเวลาของ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์สวัสดีค่ะ